สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเมนูไก่ อาหารยอดฮิตที่อยู่คู่สำรับกับข้าวของคนไทยมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลสำคัญอย่างปีใหม่ สงกรานต์ หรือวันทำบุญต่างๆ หรือแม้แต่วันธรรมดา ที่อยากจะทำอาหารบำรุงร่างกายให้คนในครอบครัว แค่ได้ต้มข่าไก่ร่อนทำสักหม้อหรือข้าวมันไก่เนื้อนุ่มๆ สักจาน ความรู้สึกมันฟินขนาดไหนคงไม่ต้องพูดถึงเลยใช่ไหมครับ ไก่เรียกได้ว่าเป็นวัตถุดิบสามัญประจำครัว ที่ทั้งมีคุณค่าทางโภชนาการและอร่อยถูกปาก แต่เพื่อนๆครับ ในขณะที่เรากำลังเพลินกับรสชาติของไก่จานเด็ดอยู่นั้น เคยฉุกคิดกันบ้างไหมครับว่า ทุกชิ้นส่วนของไก่ที่เรากำลังจะกินเข้าไป มันปลอดภัยและไว้ใจได้จริง ๆ หรือ ที่ผมพูดแบบนี้ อย่าเพิ่งหาว่าผมจู้จี้นะครับ โบราณว่าไว้ โรคภัยไข้เจ็บล้วนมาจากปาก คำนี้เป็นความจริงเสมอ เรากินไก่กันมาแทบจะทั้งชีวิต อาจจะไม่เคยนึกเลยว่า ในตัวไก่ที่ดูธรรมดาๆนี้ กลับมีเพชฌาตเงียบ ซ่อนอยู่หลายจุด บางชิ้นส่วนนี่แทบจะเป็นโกดังเก็บสารพิษเลยก็ว่าได้ครับ มันคือแหล่งสะสมของโลหะหนัก ฮอร์โมน แบคทีเรีย และสิ่งสกปรกต่างๆ ที่เรามองไม่เห็น มาตลอดชีวิตของไก่ตัวนั้น คุณอาจจะคิดว่าผมพูดจาขู่ให้กลัว แต่ผมขอยืนยันเลยครับว่า นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ถ้ากินถูกส่วน มันก็คือการบำรุงร่างกาย เสริมสร้างสุขภาพ แต่ถ้ากินผิดส่วนเข้าไปแล้วก็ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการวางระเบิดเวลาไว้ในร่างกายของตัวเองเลยนะครับ คลิปในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาชำแหละไก่กันแบบถึงแก่น เพื่อเปิดโปง 7 ชิ้นส่วนของไก่ที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำอย่างยิ่งว่าไม่ควรกิน ผมจะอธิบายให้ฟังแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมให้เข้าใจกันอย่างชัดเจน นี่คือบัญชีอันตราย ที่เกี่ยวกับสุขภาพของคุณและคนในครอบครัว โดยตรงเราไม่เพียงแต่ต้องรู้ว่า 7 ส่วนนั้นมีอะไรบ้าง แต่ต้องรู้ด้วยว่าทำไมถึงกินไม่ได้ และเวลาที่เราจัดการไก่เองที่บ้าน เราควรจะทำความสะอาดมันอย่างไร เนื้อหาในคลิปนี้อัดแน่นด้วยความรู้เน้นๆ ขอให้ทุกคนตั้งใจดูให้จบนะครับ ผมเชื่อว่าเวลาไม่กี่นาทีนี้จะแลกมาซึ่งความปลอดภัยในการกินของคุณและครอบครัวไปอีกหลายสิบปีข้างหน้า มันคุ้มค่าแน่นอนครับ ก่อนจะเข้าเรื่อง ถ้าคุณห่วงใยสุขภาพของตัวเอง และคนที่คุณรักจริงๆ ช่วยกดปุ่ม subscribe ด้านล่าง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้สุขภาพดีๆ ที่นำมาฝากกันในอนาคต และถ้าชอบเนื้อหาของเราช่วยพิมพ์เลข 1 ในช่องคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจที่อบอุ่นที่สุดให้กับเราด้วยนะครับ เอาล่ะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาเรียนรู้วิธีหลีกเลี่ยงอันตราย และกินไก่ได้อย่างสบายใจกันครับ 7 ชิ้นส่วนของไก่ที่ไม่ควรกิน ส่วนที่ 1 หัวไก่ มีคำกล่าวของคนจีนโบราณว่า หัวไก่ 10 ปี มีพิษร้ายกว่าสารหนู ฟังดูอาจจะเกินจริงไปหน่อยนะครับ แต่เหตุผลเบื้องหลังคำพูดนี้ เราต้องทำความเข้าใจครับ โดยเฉพาะเวลาได้จิบเครื่องดื่มเย็นๆ แกล้มกับหัวไก่พะโล้ที่มีทั้งสมองเนื้อและกระดูกให้แทะ มันเพลินจริงๆ ครับ แต่ผมต้องขอเตือนเพื่อนๆ ที่ชอบกินหัวไก่ดังๆ เลยนะครับ ทำไมถึงว่าอย่างนั้น ลองนึกภาพตามนะครับ ไก่เป็นสัตว์ที่เดินคุ้ยเขี่ยหากินอยู่บนพื้นดินตลอดทั้งวัน สภาพแวดล้อมในปัจจุบันไม่ได้สะอาดเหมือนสมัยก่อน ในดินในน้ำ หรือแม้แต่ในอาหารสัตว์บางชนิด อาจมีการปนเปื้อนของโลหะหนักที่เรามองไม่เห็น เช่นตะกั่ว ปรอทแคดเมียม เมื่อไก่กินสิ่งเหล่านี้เข้าไป ร่างกายของมันมีความสามารถในการขับสารพิษได้จำกัด โลหะหนักจำนวนมากจึงถูกขับออกไปไม่ได้ แล้วมันไปไหนล่ะครับ สารพิษเหล่านี้ก็จะไหลเวียนไปกับกระแสเลือดทั่วร่างกาย และสมองของไก่ ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อที่มีเส้นเลือดฝอยจำนวนมาก ก็จะกลายเป็นปลายทางที่สะสมโลหะหนักเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี มันก็เหมือนกับท่อประปาในบ้านเราที่ใช้ไปนานๆ ก็มีตะกรันเกาะ ยิ่งไก่มีอายุมากเท่าไหร่ ปริมาณโลหะหนักที่สะสมในหัวก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ไก่บ้านที่เลี้ยงไว้ 3 5 ปี ปริมาณโลหะหนักในหัวอาจสูงเกินมาตรฐานความปลอดภัยที่กำหนดไว้หลายเท่าตัวเลยก็ได้ ถ้าเรานานๆ กินทีอาจจะไม่เป็นอะไร แต่ถ้าใครมีนิสัยชอบกินหัวไก่เป็นประจำ โดยเฉพาะหัวไก่แก่ โลหะหนักเหล่านี้ก็จะค่อยๆ ไปสะสมในร่างกายของเรา เมื่อเวลาผ่านไปนานๆ ก็อาจทำลายระบบประสาท ตับ และไตของเราได้ครับ วิธีดูไก่แก่ ไก่อ่อน 1. ดูหงอนไก่ ไก่อ่อนหรือไก่หนุ่มสาว หงอนจะเป็นสีแดงสด ตั้งตรงสวยงาม แต่ไก่แก่ หงอนจะเริ่มเหี่ยว สีจะคล้ำลงเป็นสีแดงเข้มหรือม่วง และล้มพับไปด้านข้าง R ดูตีนไก่ เกล็ดที่ตีนของไก่อ่อนจะละเอียดและเรียบเนียน สีจะออกเหลืองนวลลวนส่วนไก่แก่ เกล็ดจะใหญ่ หยาบ และแข็งกระด้าง สีจะเข้มขึ้น และเล็บจะแหลมคมกว่า ผมขอแนะนำอย่างยิ่ง โดยเฉพาะคุณลุงคุณป้าทั้งหลาย ให้หลีกเลี่ยงการกินหัวไก่ โดยเฉพาะไก่บ้านที่เลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติมาหลายปี เพราะแหล่งอาหารไม่แน่นอน มีความเสี่ยงสูงที่หัวไก่จะปนเปื้อนโลหะหนักครับ ส่วนไก่เนื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ต เช่น ก้าไต่ หอคับลูกขาม ไก่สามสายพันธุ์ ที่เลี้ยงในฟาร์มระบบปิด กินอาหารสำเร็จรูป และมีอายุสั้นแค่ไม่กี่สิบวัน ปริมาณโลหะหนักในหัวจะน้อยกว่ามาก ถ้าอยากกินจริงๆ นานๆ ครั้งพอให้หายอยากก็พอไหวครับ แต่ย้ำว่านานๆ ครั้ง และในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ส่วนที่ 2 หนังคอและต่อมน้ำเหลือง หลายคนชอบกินคอไก่ ไม่ว่าจะคอไก่ทอด คอไก่ย่าง เป็นกับแกล้มชั้นดีเลยใช่ไหมครับ แต่เพื่อนๆครับ กินเนื้อคอไก่นะกินได้ แต่หนังคอและสิ่งที่อยู่ใต้หนัง นี่แหละครับที่ต้องระวัง คอไก่เป็นบริเวณที่มีระบบต่อมน้ำเหลือง หนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของไก่เลยครับ ถ้าคุณลองลูบดูที่คอไก่ จะเจอก้อนเนื้อเล็กๆ รูปไข่ หรือเป็นเส้นๆขนาดประมาณเล็บนิ้วก้อย ลื่นๆนั่นแหละครับ คือต่อมน้ำเหลือง ระบบน้ำเหลืองทำหน้าที่เปรียบเสมือน ด่านหน้า ของระบบภูมิคุ้มกันและระบบกำจัดของเสียของร่างกาย เมื่อไก่ติดเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส หรือพยาธิเซลล์ในต่อมน้ำเหลือง ก็จะดักจับและทำลายเชื้อโรคเหล่านี้ นอกจากนี้ ในการเลี้ยงไก่สมัยใหม่ อาจมีการใช้ยาปฏิชีวนะ หรือฮอร์โมนบางชนิดเพื่อป้องกันโรค ซึ่งสารตกค้างเหล่านี้ก็อาจมาสะสมอยู่ที่ต่อมน้ำเหลืองได้เช่นกัน ดังนั้น ต่อมน้ำเหลืองจึงเป็นเหมือนสถานีกำจัดขยะที่เต็มไปด้วยสิ่งสกปรกครับ การที่เราจะเลาะเอาก้อนใหญ่ๆที่มองเห็นออก มันยังไม่พอครับ เพราะต่อมน้ำเหลืองเล็กๆที่เรามองไม่เห็นอีกจำนวนมาก มันแทรกตัวปะปนอยู่กับไขมัน และพังผืดที่คอไก่ แยกออกจากกันได้ยากมาก เราไม่มีทางเอามันออกได้หมด 100% การกินสิ่งเหล่านี้เข้าไป อาจทำให้ท้องเสียในระยะสั้น แต่ถ้ารับประทานเป็นประจำ ก็เท่ากับเรากำลังรับสารพิษขนาดเล็กเข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่อง ทำให้ตับและไตของเราทำงานหนักขึ้น และเกิดการสะสมพิษเรื้อรังได้ สรุปแล้วคอไก่ยังกินได้ไหม กินได้ครับ แต่ต้องผ่านการจัดการอย่างละเอียด 1. ลอกหนังและไขมัน นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด คือการลอกหนังและไขมันใต้หนังที่คอออกให้หมดจด 2. ขูดต่อมน้ำเหลือง หลังจากลอกหนังแล้ว ให้ใช้สันมีดหรือช้อนขูด เอาก้อนเนื้อเล็กๆ สีเหลืองอ่อน หรือเทาขาวที่เกาะอยู่ตามกล้ามเนื้อคอออกให้เกลี้ยง 3. ลอกเยื่อบางๆ ลอกเยื่อหุ้มบางๆ ที่ผิวของคอไก่ออกให้หมด เมื่อผ่าน 3 ขั้นตอนนี้แล้ว เหลือเพียงเนื้อและกระดูกคอไก่ที่สะอาด แบบนี้ถึงจะเรียกว่าปลอดภัยครับ ส่วนที่ 3 และ 4 ตูดไก่ ต่อมไขมัน และต่อมภูมิคุ้มกัน หลายคนบอกว่าตูดไก่อร่อยมันๆ หอมๆ แต่ผมต้องขอบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าที่ตูดไก่มี 2 อย่างที่ห้ามกินเด็ดขาด นั่นคือต่อมไขมันโคนหาง ต่อมเหม็น และถุงฟาบริซี่ ศูนย์รวมเชื้อโรค ต่อมไขมันโคนหาง มันคือติ่งเนื้อเล็กๆ ที่นูนขึ้นมาชัดเจนบริเวณเหนือรูทวารของไก่ ต่อมนี้จะผลิตไขมันลักษณะคล้ายขี้ผึ้งสีเหลืองออกมา เพื่อให้ไก่ใช้ปากจิกแล้วนำไปลูบไล้บนขน เพื่อช่วยกันน้ำและทำให้ขนสะอาด ต่อมนี้มีกลิ่นสาบที่รุนแรงมาก ซึ่งในโรงเชือดที่ได้มาตรฐานจะบังคับให้ตัดทิ้งเสมอ เพราะมันจะทำให้เนื้อไก่เสียรสชาติ แต่ถ้าเราซื้อไก่จากตลาดสด คนขายอาจจะไม่ได้จัดการส่วนนี้ออกให้ ถุงฟาบริเซีย อยู่ด้านในของตูดไก่ ใกล้กับลำไส้ใหญ่ เป็นอวัยวะรูปถุงนิ่มๆ มันคือ ศูนย์บัญชาการระบบภูมิคุ้มกัน ที่สำคัญที่สุดของไก่ทำหน้าที่ผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาวเพื่อต่อสู้กับเชื้อโรค เพราะมันเป็นศูนย์รวมของระบบภูมิคุ้มกันนี่เอง เมื่อไก่ป่วย เช่นติดเชื้อไข้หวัดนก หรือกินสารพิษเข้าไป เชื้อโรค สารพิษ และของเสียต่างๆ จะมารวมตัวกันที่นี่จำนวนมหาศาล และที่น่ากลัวที่สุด คือไวรัสและสารพิษที่ซ่อนอยู่ในเซลล์เหล่านี้ ไม่สามารถถูกทำลายให้หมดไปได้ ด้วยการปรุงอาหารด้วยความร้อนสูง เช่น การต้มหรือการย่าง ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ผมขอแนะนำให้ตัดส่วนตูดไก่ทิ้งไปทั้งยวงเลยครับ อย่าไปเสียดายเนื้อนิดๆหน่อยๆเลย นี่เป็นวิธีที่ง่ายและปลอดภัยที่สุดครับ ส่วนที่ 5 ต่อมไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์จะอยู่บริเวณสองข้างของหลอดลมที่คอไก่ มีลักษณะเป็นก้อนเล็กๆ คล้ายเมล็ดถั่วลิสง 2 ก้อน ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนไทรอกซิน เพื่อควบคุมการเผาผลาญของร่างกาย เราไม่ควรกินต่อมไทรอยด์ของไก่ เพราะมันมีฮอร์โมนไทรอกซินเข้มข้นอยู่สูงมาก หากร่างกายเราได้รับเข้าไปเกินขนาด จะทำให้เกิดภาวะไทรอยด์เป็นพิษได้ ซึ่งจะมีอาการใจสั่น มือสั่น เหงื่อออกมาก ผอมลง และหงุดหงิดง่าย สำหรับผู้สูงอายุหรือสตรี มีครับ ยิ่งมีความเสี่ยงสูง ดังนั้นตอนทำความสะอาดคอไก่ นอกจากจะลอกหนังขูดต่อมน้ำเหลืองแล้ว อย่าลืมเลาะเอาต่อมไทรอยด์ 2 ก้อนนี้ทิ้งไปด้วยนะครับ ส่วนที่ 6 ปอดไก่ ปอดคืออวัยวะสำหรับหายใจ ลองนึกดูนะครับว่าไก่หายใจเอาอะไรเข้าไปบ้างในแต่ละวัน ทั้งฝุ่นละออง ละอองเกสร หรือแม้แต่เชื้อรา และแบคทีเรียในอากาศ เช่นเชื้อซาลโมเนลลา สิ่งสกปรกเหล่านี้จะถูกสูดเข้าไปในปอด ปอดไก่มีโครงสร้างที่ซับซ้อนเหมือนฟองน้ำ มีแผงหลอดลมและถุงลมขนาดเล็กจำนวนนับไม่ถ้วน เชื้อโรคและสิ่งสกปรกจะเข้าไปเกาะติดอยู่ภายใน ซึ่งเราไม่สามารถล้างทำความสะอาดได้หมดจด ดังนั้น เวลาเราควักเครื่องในไก่ ให้เอาปอดที่มีลักษณะเป็นก้อนสีแดงคล้ำๆ เหมือนฟองน้ำที่แนบติดกับซี่โครงออกให้หมด ห้ามนำมาบริโภคเด็ดขาดครับ ส่วนที่ 7 ต่อมหมวกไต ต่อมหมวกไตจะอยู่บริเวณข้างๆไตไก่ เสี่ยงจี้ โดยจะแนบชิดอยู่กับกระดูกสันหลังทั้งสองข้าง มีลักษณะเป็นเส้นสีเหลืองๆ ต่อมนี้ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนอะดรีนาลีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด เมื่อไก่ตกใจหรือเผชิญอันตราย มันจะหลั่งฮอร์โมนนี้ออกมาทำให้หัวใจเต้นเร็ว ความดันสูง พร้อมที่จะสู้หรือหนี หากเรากินต่อมหมวกไตของไก่เข้าไป ก็เท่ากับเรารับฮอร์โมนอะดรีนาลีนจากภายนอก ซึ่งจะทำให้หัวใจเราเต้นเร็วผิดปกติ ความดันโลหิตสูงขึ้น ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงหรือโรคหัวใจอยู่แล้ว ตอนจัดการเครื่องในไก่ ให้สังเกตดีๆ และขูดเอาเส้นสีเหลืองๆ ที่ติดอยู่ข้างไต และกระดูกสันหลังออกให้เกลี้ยงนะครับ สรุปและวิธีปฏิบัติ เพื่อการกินไก่ที่ปลอดภัย หลังจากทราบทั้ง 7 ส่วนอันตรายไปแล้ว หลายคนอาจจะเริ่มกังวลว่า แล้วจะกินไก่ยังไงให้ปลอดภัยล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ ผมมี 3 ขั้นตอนง่ายๆ ในการกินไก่ให้ปลอดภัย มาฝาก เลือกซื้อจากแหล่งที่ไว้ใจได้ ควรซื้อไก่จากซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ หรือร้านค้าที่มีมาตรฐาน เพราะไก่เหล่านี้จะผ่านกระบวนการชำแหละที่ถูกสุขลักษณะ มีการตัดชิ้นส่วนอันตรายที่เห็นได้ชัดอย่างต่อมเหม็นที่ตูดออกไปแล้วทำให้เราจัดการเองที่บ้านได้ง่ายขึ้น 2. จัดการชิ้นส่วนอย่างละเอียด เมื่อนำไก่กลับมาบ้าน ให้ตรวจสอบและจัดการชิ้นส่วนอันตรายต่างๆ ตามที่กล่าวมาทั้งหมดอีกครั้ง โดยเฉพาะคอ ตูด ปอด และเครื่องในต่างๆ ควรสวมถุงมือเพื่อสุขอนามัยที่ดีแซนปรุงให้สุกทั่วถึง ไม่ว่าจะต้ม ย่าง ทอดหรือนึ่ง ต้องแน่ใจว่าไก่สุกทั่วถึง จนถึงกระดูก ความร้อนสูงสามารถฆ่าเชื้อโรคส่วนใหญ่ได้ ควรปรุงจนเนื้อไก่ไม่มีสีชมพู หรือน้ำเลือดสีแดงไหลออกมา แต่ย้ำอีกครั้งว่า ความร้อนทำลายโลหะหนัก และฮอร์โมนไม่ได้ ดังนั้น ชิ้นส่วนที่เสี่ยงต่อการสะสมสารพิษเหล่านี้ เช่น หัวไก่ ต่อมไทรอยด์ ทางที่ดีที่สุดคือ ทิ้ง ครับ เคล็ดลับเลือกซื้อไก่สด ดูรอยเชือดที่คอ ไก่ที่เชือดสดๆ รอยเชือดจะไม่เรียบกริบ และเนื้อบริเวณรอบๆ จะมีสีแดงช้ำจากการดิ้น แต่ถ้าไก่ป่วยตายแล้ว มาเชือดทีหลัง รอยจะเรียบและเนื้อจะซีด ดูดวงตา ไก่สดดวงตาจะใส ไม่ลึกโบ ดูตีนไก่ ตีนไก่สดจะไม่มีรอยหักงอผิดรูป ผิวหนังที่เท้าจะดูสดใสไม่เหี่ยวย่น ดูหนังไก่ หนังไก่สดจะเต่งตึง มีสีชมพูอ่อนๆหรือขาวนวล ไม่ซีดหรือมีจ้ำเขียวๆ และไม่มีเมือก กดดูเนื้อ เนื้อไก่สดจะแน่น กดแล้วเด้งกลับ ไม่บุ๋มค้าง ระวังไก่ฉีดน้ำ ถ้าเนื้อดูอวบอิ่มผิดปกติหนังตึงปรี แต่พอลองกดดูแล้ว รู้สึกว่าเนื้อนิ่มเหลว อาจเป็นไก่ที่ถูกฉีดน้ำเพื่อเพิ่มน้ำหนักได้ สุดท้ายนี้ ผมอยากจะฝากถึง คุณลุงคุณป้า คุณพ่อคุณแม่ เป็นพิเศษนะครับ ผู้สูงอายุระบบภูมิคุ้มกัน และระบบกำจัดของเสียของร่างกายอย่างตับ และไตจะทำงานได้ไม่ดี เท่าคนหนุ่มสาว ร่างกายจะไวต่อสารพิษ และฮอร์โมนต่างๆ มากกว่า ผมทราบดีว่าคนรุ่นเราถูกสอนให้ประหยัดมัธยัสถ์เห็นอะไรก็เสียดาย ไม่อยากทิ้ง แต่เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่เราจะเสียดายไม่ได้เด็ดขาดนะครับ การประหยัดเงินไม่กี่บาทจากการกินเนื้อไก่ส่วนที่ไม่ควร แต่ถ้าต้องเอาเงินไปรักษาตัวในโรงพยาบาล มันไม่คุ้มกันเลย สุขภาพที่ดีคือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของเรานะครับ หวังว่าความรู้ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ไม่ใช่แค่จำไว้คนเดียว แต่ช่วยกันแชร์บอกต่อคนในครอบครัวและเพื่อนๆ เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี และกินไก่ได้อย่างมีความสุขและปลอดภัยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ